แกให้ได้
憎きウルトラマンギンガを。
เจ้าอุลตร้าแมนกิงกะ อุลตร้าแมนกิงกะ
ウルトラマンギンガ、日没までに時空城へ来い。
แกจงมาประสาทกันเวลาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
さもなく
ถ้าไม่มา
しちにんのウルトラマンをすべて処刑する。
เราจะทำการประหารอุลตร้าแมนที่ถูกผนึกไว้ทั้งหมดซะ
ヒカル、どこに行く？
ครุจะไปไหน
アレーナを助けに
ไปอยู่อารีนาไงล่ะ
見ただろ。
ไม่เห็นหรือไงใจนั่นน่ะ
あいつはもう。それに今言っても
และอีกอย่างคนที่เราต้องจัดการคือเอทาลูเกอร์นะ
またエタルガにやられるだけだ。私に作戦がある。
ฉันพอมีวิธีอยู่
トモヤ君。
โตมยะคุงครับ
はい。ビクトリウムと例の鏡は
วิกตอเรียมคือคลื่นความถี่แบบเดียวกันกับกระจกต่างมิตินั่นครับ
振動の周波数が同じなんです。つまりビクトリウムのエネルギーを増幅させれば
แสดงว่าพลังของวิกตอเรียมนั้นสามารถหักล้างพลังต่างมิติพวกนั้นได้
鏡を破壊することができる。ウルトラマンを救出できるということだ。
นั่นแหละคือวิธีที่เราสามารถช่วยอุลตร้าแมนได้
そうだ、
จริงสิใช้พลังของเชฟพาดอนก็ได้นี่
シェパードの力を借りよう。ね、ショー。
ใช่ไหมโช
ああ。
เออ
隊長、
หัวหน้า
出撃しましょう。
มาต้องกันเลยครับ
いや、
ยังไม่ได้
ヒカル、
ฮิคารุโช
ショウ、君たちは他にやることが。
พวกนายต้องมีเรื่องที่ต้องทำอยู่นะ
え？
เฮ้
太郎から
ในระหว่างนี้พวกนายจะมาฝึกกัน
お前らの声聞いてるぜ。
งั้นเหรอ
ちった頼りになるかと思ったが、
ระดับพวกพวกนายมาฝึกกับฉันตอนนี้มันยังเร็วไปสองหมื่นปีนะ
今のお前らじゃにまん年早いぜ。
なんだと。
ว่าไงนะ
いいか、
ก็ดีเหมือนกันเอทาลูเกอร์มันแข็งแกร่งมาก
エタルガーは強い。俺でさえ手こずってる強敵だ。
แม้แต่ฉันก็ยังรับมือกับมันไม่ไหว
だが、お前ら二人の力が一つになれば
พวกถ้าพวกนายรวมพลังกันแตกต่างกันสิ้นเชิงได้แล้วก็
話は別だ。奴を倒すことができるかもしれん。
ก็อาจจะสามารถจัดการกับมันได้
え？
เอ๊ะ
何の真似だこれは。
นี่มันอะไรกันเนี่ย
お前らはこれから一心同体、二人で一人。
พวกนายต้องร่วมมือกัน สองคนรวมเป็นหนึ่ง
相手と自分の呼吸を合わせろ。
ผสานลมหายใจเข้าด้วยกันและจัดการศัตรูซะ
日没まで時間がない。
มีเวลาก่อนพระอาทิตย์ตก
これよりウルトラマン救出作戦を開始する。
เราต้องช่วยเหลืออุลตร้าแมนออกมาให้ได้ กระเด็ด
くだらん。
พอกันที
こんなことして何になるってんだ。
การทำแบบนี้มันจะได้อะไรถึงที่นายบอกเหรอ
俺を信じろ。
ฉันเชื่อแบบนั้น โอ้ยเจ็บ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 
今言ったのはこいつでしょ。
ตอนนี้มันไม่เห็นได้ผลเลยนี่
ここはお前らの星でしょう。
ที่นี่เป็นดาวของพวกนาย
お前らがやらなきゃ
ถ้าพวกนายไม่ทำอะไร
誰がこの星を守るんだ。
แล้วใครหน้าไหนจะมาปกป้องดาวดวงนี้
おお。
何すんだ。
จะทำอะไรเนี่ย
二人で息を合わせて逃げないとやばいぞ。
มันอันมันจะอันตรายมากกว่านี้ถ้าพวกนายไม่รีบหนีกันนะ
こんなのむちゃくちゃだ。
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนี่
ああ。
行くわよ。
นี่ไง
止まってて。
จับแน่นๆนะ อีกหนึ่งชั่วโมงพระอาทิตย์จะตกดิน
日没までいちじかんです。
総員、
ทุกคน
時空城に突入せよ。
รีบเข้าไปในปราสาทกาลเวลาให้ได้กาเด็ด
邪魔な奴らが来た。
ตัวขัดขวางมากันแล้วสินะ
たっぷりと恐怖を味わってもらいましょ
ถ้าแบบนั้นกับผมจะทำให้มันเลื่อยลิ้มรสความหวาดกลัวที่แท้จริง
気をつけろ。
ระวังสายนั่นมันเป็นอันตรายกับทุกคน
ここ、
ที่นี่
どこ？
ที่ไหน โกคิ ซากุยะ ทุกคนอยู่ที่ไหน
あれは。
นั่นมัน หรือ หรือว่า ผี ฉันกลัวผี ผีน่ารังเกียจ อย่าเข้ามา
トマト、
มะเขือเทศฉันกลัวฉันกลัวมะเขือเทศ
え？え？何が
แล้วเรามาที่นี่ได้ยังไง
どうなったの？
ตัวด้วงฉันเกลียดตัวด้วงแบบนี้ที่สุดเลย
おい、しっかりしろ。
นี่คุณ ไม่ได้ผล
目を覚ますんだ。
ตื่นเร็วเข้า
それは幻だ。
รู้สึกตัวสักทีดิเฮ้
おい、しっかりしろ。
คุณเข้าเฮ้
どうしたんだ。
มีอะไรเกิดอะไรขึ้น
何が起きてるんだ。各単位の脳波に
คลื่นสมองแต่ละคนกำลัง
大きなエピネフリン反応があります。
อยู่ฝนอีกขึ้น
相当な恐怖を感じているということです。
น่าจะเกิดความกลัวครับ
彼らが最も恐れる幻を
แสดงว่าพวกเขากำลังเจอสิ่งที่
見せられているのでしょう。
สิ่งที่น่ากลัวอยู่แน่ๆ
みんなしっかりしろ。
ทุกคนจำใจดีๆไว้ตั้งสติไว้
恐怖に負けるな。
お前は怖いものがないの。
แกไม่รู้สึกกลัวบ้างเลยหรือไง
私が
ถ้างั้น ฉันจะสอนให้เอง
教えてやろうか。
目を覚まさなきゃいけないのが
ถ้ายังไม่ยอมรู้สึกตัวแบบนี้ฉันคงต้องสู้
もう一人いたか。
二人でこの崖を登れ。
คราวนี้พวกนายจงปีนหน้าผานั่นซะ
登りきったてっぺんに
และที่นั่นมีขุมพลังที่จัดการกับเอทาลูเกอร์ได้
エタルガを倒す究極の力が。それを取りに行け。
ไปเอามันมาซะสิ
よし、
ดีละ
右から攻めていくぞ。
เดี๋ยวจะไปด้านซ้าย
左の方が効率的だ。
มันต้องด้านซ้ายเออแล้วฉันจะจับตรงไหนล่ะ
おお、無理に引っ張るなって。おい。
ขอโทษนะ ขอโทษ ยกโทษให้ฉันด้วย ออกไปนะ
いち、にのさんで飛ぼう。
หนึ่งนับหนึ่งสองสามแล้วพวกเราก็ไปกันเลยนะ
俺たちの息が合わない。終わりだ。
ข้างบนนั้น
わかった。
เข้าใจแล้ว
いち、
หนึ่ง
に、
สอง
さん。
สาม
俺たちは一心同体だ。
พวกเราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน
お前がいなきゃ
ถ้าไม่มีนาย คงไม่มีวันทำได้
ダメなんだ。ああ。
เออ
だ
เออ
あ。
よーし、
เยี่ยม
合格だ。
ผ่านการทดสอบ
どこにあるんだ？
เราทำได้แล้วนะ
究極の力は。
แล้วขุมพลังที่ว่าล่ะ
お前たちは
พวกนายก็มีอยู่แล้วนี่
もう持ってるね。
え？
เอ๊ะ
これは
นี่คือ
キングのじいさんから預かった
ของที่คุณปู่คิงฝากมาให้อุลตร้าแมนฟิวชั่นเบสไงล่ะ
ウルトラフュージョンブレスだ。
キング。
คิงเหรอ
ウルトラマン
อุลตร้าแมนคิง
俺の故郷
บ้านเกิดของฉันเนบิวลา
エムななじゅうはち星雲の
เอ็มเจ็ดสิบแปด เขาคือนักรบในตำนาน
伝説の超人だ。今のお前たちなら
ตอนนี้พลังเป็นของพวกนายแล้วที่เหลือฝากด้วยนะ
それを使いこなせるだろうぜ。
ヒカル、
ฮิคารุ
やったな。
ทำสำเร็จแล้วนะ
ショー。
โช
みんな聞いてくれ。
ทุกคนได้ยินไหม ดีคารุและโชพูด
こちら光とショウ。俺たちは試練を乗り越えた。
พวกเราผ่านอุปสรรคการทดสอบมาได้แล้ว
みんなも頑張るんだぞ。
ทุกคนเหนื่อยหน่อยนะ
二人とも
ทั้งสองคน
やったな。
ทำได้แล้วสินะ เปิดสิ
誰にでも
บางในบางที
向き合いたくないものがある。
สิ่งที่ทุกคนเผชิญหน้ากับมัน มันคือความกลัวนั่นแหละ
怖いものだったり、辛いことだったり。
ที่ต้องผ่านมันไป ฮิคารุ
でも、
แต่ว่า
それから逃げてはいけないんだ。
อย่าไปหนีมันเลย
みんなも立ち向かって、
ต้องเผชิญหน้ากับมัน
それを乗り越えてくれ。
ให้ได้ ให้ได้เห็นทีเถอะ
ヒカルのやつ。
เจ้าฮิคารุ
各隊員の脈拍が安定。
คือสมองของเจ้าหน้าที่ทุกคนเริ่มกลับมาในสภาพเสถียรอินเฟอร์นี่
エピネフリン反応が消えていきます。
彼らは恐怖を克服しようとしています。
คาดว่าการกลัวของพวกเขาหายไปแล้วนะคะ
よーし、
ดีละ
総員
ทั้งหมดเริ่มการโจมตีได้
反撃開始。
ガレ
กาเด็ด
ガレ
กาเด็ด
彼。
กาเด็ด
虫なんか怖くない。
ฉันไม่กลัวตัวด้วงแล้ว ไม่กลัวอีกแล้วต่อไป
怖くないもん。シュワー。よっ
นี่แน่
うん、よく見たらかわいい。
ที่จริงก็น่ารักเหมือนกันนะ
わかったよ。
เข้าใจแล้ว
好き嫌いしないで
ถึงจะไม่ชอบแต่ฉันก็ต้องกิน
食えばいいんだろ。どんどん持ってこい。
มันได้เยอะๆเลย สุดยอด
よくやったぞみんな。
ทำได้ดีมากทุกคน
おのれ。
พวกแก สำเร็จ
コスモス。
คอสมอส
さあ、僕らの力
เอาละจงรับพลังของพวกเราไปได้เลย เรามาร่วมต่อสู้ด้วยกันเถอะ
ありがとうみんな。
ขอบคุณมากทุกคน
俺たちのために。
ที่ให้พวกเรามา
水臭いぜ。
ไม่เห็นเป็นไรเลย
同じウルトラマンだな。
พวกนายก็เป็นอุลตร้าแมนเหมือนกัน
ああ。
เออ ของเล่นกับพลังของฉันหน่อยเป็นยังไง ความกลัวทั้งหลายของพวกมนุษย์จะกลายเป็นตัวทำให้มันล่มสลายไปเอง ดาร์คลูกีเอล
早く逃げて。
รีบเข้า รีบหนีไปเร็วเข้า
ショー、
โชว์
こっからが俺たちの出番だぜ。
ต่อจากนี้จะเป็นตาของพวกเราแล้วนะ
おう、
เออ
見せてやるぜ。
จะแสดง จะแสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ของพวกเรา
俺たちの絆。ウルトラタ
อุลตร้าทัช กิงกาพิกสตอรี่ กิงกะพิกสตอรี่